สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้พามาชม ขุนแผน หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสาม เขาเรียกว่าขุนแผนนอนโลง ลักษณะของขุนแผน จะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ มีผสมผงพรายนะครับ แล้วก็ จะเป็นดินเผา แต่เนื้อนี่คือเนื้อที่แปลกกว่า ปกติจะเห็นเป็นดินเผา เป็นดินอ่อน แบบเผา ดินเผาโบราณนะครับ แต่นี้เนื้อนี่เป็น เนื้อดำนะครับ เนื้อดำ เหมือนเขา ทา ทาชาติลงรักนะฮะ เขาเขาเรียกภาษาโบราณก็คือ รักษาเนื้อพระเอาไว้ครับ ให้ดูข้างหน้าข้างหลัง ด้านข้างครับ นี่เป็นผ้าดินเผานั่นแหละฮะ แต่ว่าเขาลง ลงเขาเรียกอะไร ลงดำ ลงรัก เอาคือเขาเอารักมาทา ก็เลยกลายเป็นสีดำ เป็น rare item แต่จริงๆก็คือของหลวงพ่อเต้นะครับ อืม ก็คือปั๊มลงไปเป็น เป็นตาหลวงพ่อเต้อยู่ข้างหลัง อืม ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่า คือคือเนื้อเดิมๆก็คือเนื้อดินเผาแล้วนะครับ มีรอยรอยมือรอยกดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นเนื้อ อ่า ขุนแผน ขุนแผนสร้าง หลวงพ่อเต๋คงทองรุ่นสองนะครับ สร้างเมื่อปีสองร้อยสามนะครับ สองห้าศูนย์สามนะครับ เขาเรียกพุทธคุณดีมาก เรื่องทั้งเมตตามหานิยม เมตตาค้าขาย มีพลังญาณของดวงญาณของ พายกุมารมาเต็มนะครับ ก็คือได้มาวันแรกก็ฝันถึงนะฮะว่าขอมาอยู่ด้วย ก่อนเข้าบ้านนะฮะ ให้ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านขอให้ พ่อพาย กุมารทองนี้ฮะ มาช่วยให้ ทำมาหากินค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะ อันนี้เป็นเดี๋ยว เป็นความเชื่อคนความค่านิยมนะฮะ ในหลักของไสยเวทพุทธาคมนะฮะ หลวงพ่อเต๋คงทองนี่ก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับ นี่ดูรูปลักษณ์ อันนี้ก็คือไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็น เขา คนเจ้าของพระเขาทาลงรักสีดำเพื่อรักษา สภาพพระให้ดูสวยงามก็เลยกลายเป็น rare item เราเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ก็คือหลวงพ่อเต้คงทองก็ ขึ้นชื่อนะครับทั้งกุมารทองแต่นี่เป็น rare item <laughs> นี่เนี่ย ลักษณะ คือตรงนี้มีมีคล้ายๆเอ่อตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นนอนลงนะ แล้วตรงนี้เขาทำเป็นคล้ายๆหมวกแต่ว่าเป็นหมอนนั่นแหละครับ แล้วก็มีผ้าคลุมแผนอยู่ตรงกลาง ให้ดู ให้ดูลักที่เขาทามาใหม่ อันนี้ก็คือถ้าคนไม่รู้ก็ ก็คงตีเก๊ไปหรืออะไรไปแต่นี่ก็คือเขาลงรัก ใช้พุทธคุณเอานะครับสวัสดีครับ